นายกรัฐมนตรีมอบโล่เชิดชูเกียรติเมืองลับแล1 ใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ ที่ตึกสันติไมตรีหลังในทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีมอบโล่รางวัลเชิดชูเกียรติ 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถี แก่ชุมชนต้นแบบทั้ง 10 ชุมชน ที่กระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินการคัดเลือกจากทั่วทั้งประเทศ โดยคัดเลือกชุมชนคุณธรรมที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร รวมถึงมีศักยภาพและความพร้อมด้านการท่องเที่ยวของแต่ละจังหวัด ซึ่งชุมชนคุณธรรมเมืองลับแล ตำบลศรีพนมมาศ อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ได้รับการคัดเลือกเป็น1 ใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถีของกระทรวงวัฒนธรรม โดยมีนายผลดำธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ นายสุรพันธ์เจริญทรัพย์ วัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ และนายเจษฎาสรุติสุด นายกเทศมนตรีตำบลศรีพนมมาศ ผู้นำชุมชน เข้าร่วมรับโล่รางวัลจากนายกรัฐมนตรี โดยมีนายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ดร.ยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม และผู้บริหารสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมเป็นเกียรติและให้กำลังใจชุมชน ทั้งนี้นายสุรพันธ์เจริญทรัพย์ วัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวว่า เมืองลับแลได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงวัฒนธรรม เป็น1 ใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบของประเทศไทย ที่มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ มีวัฒนธรรมที่โดดเด่น มีการสืบสาน รักษา และต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม สามารถเชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวชุมชน และการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม สร้างความสุข สร้างความภูมิใจ สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับประชาชนในชุมชน สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ในการพัฒนาทุนทางวัฒนธรรม สร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และพัฒนาชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน ด้วยศักยภาพ ทรัพยากร และความพร้อมดังกล่าวข้างต้น กระทรวงวัฒนธรรมจึงได้ออกประกาศกระทรวงวัฒนธรรม ประกาศผลคัดเลือกให้ชุมชนคุณธรรมเมืองลับแล เป็น1 ใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถี ที่มีศักยภาพและความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในทุกมิติ ทั้ง 6 ด้านได้แก่ 1. การบริหารจัดการชุมชน 2. อัตลักษณ์และลักษณะที่มีความโดดเด่นของชุมชนที่แตกต่างจากที่อื่น 3. ด้านสถานที่ท่องเที่ยวของชุมชน 4. ด้านการบริการท่องเที่ยว 5. ด้านอาหาร และ 6. ด้านผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่น ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรม CPOT ซึ่งท่านสามารถเข้ามาท่องเที่ยวและเยี่ยมเยือนผ่านแอปพลิเคชัน เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทยของกระทรวงวัฒนธรรม หรือมาเที่ยวในพื้นที่จริงได้ตามจุดเช็คอิน กินเที่ยวพักและของฝากเมืองลับแล ที่ทางชุมชนและจังหวัดได้ประชาสัมพันธ์และเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยว เช่น ประตูเมืองลับแล ถ้ำลับแล พิพิธภัณฑ์เมืองลับแล พิพิธภัณฑ์ผ้าซิ่นตีนจก ไทยยวนลับแล ถนนวันวานเมืองลับแล ร้านม่อนลับแล วัดพระแท่นศิลาอาสน์ วัดบรมธาตุทุ่งยาง วัดดอนสัก บ้านเจ้าพระยาสุรศรีวิสิทธศักดิ์ ลับแลเกสต์เฮาส์ ถนนข้าวแคบ ถนนของกินเป็นต้น ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณนาคาคะเลิศลำ ผู้สื่อข่าวจังหวัดอุตรดิตถ์